โอ้ยใหญ่มากๆเลย ลูกเดียวกินทั้งบ้านเลย แตงค้างแตงร้านนะคะ เขาเรียกว่าแตงร้านนะคะ ไม่ใช่แตงกวานะใหญ่จริงๆมาดู ขนาดยังไม่แก่นะคะ ทำตำแตงอร่อยนะคะตำแตงยำนะอร่อยนะคะ เป็นแตงที่หอมนะคะเพื่อนๆเขาเรียกว่าแตงร้านใหญ่จริงๆน่ากินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ผิวพรรณก็ดีนะคะผิวพรรณดีมากเลย ผิวพรรณดีลูกใหญ่ต้องแตงร้าน แตงร้านแตงร้านนะคะ ลูกใหญ่จริงๆ